สวัสดีผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหัศจรรย์แห่งกรรม Miracle Deed ความโลภเป็นกิเลสที่ทำให้จิตใจคนเราเกิดอาการหิวกระหายอยากได้อยากมีอยากเป็นไม่รู้จักคำว่าพอ ในสิ่งที่ไม่ใช่ของตนเห็นแก่ตัว ดิ้นรนแสวงหาให้ ครอบครอง ในสิ่งนั้น โดยวางแผนหาอุบายหลอกล่อหลอกลวงทุจริตในทรัพย์สินของผู้อื่นทำให้ผู้อื่นต้องสูญเสียในทรัพย์สินและอื่นๆอีกมากมาย เป็นสาเหตุทำลายความไว้วางใจของคนทั้งหลาย และเป็นสาเหตุให้เกิดเรื่องร้ายๆต่างๆตามมา เมื่อถึงเวลาอะไรร้ายๆจะตามมาทำลายล้างผู้ที่มีความโลภก็สายเกินไปจนไม่มีผู้ใดสามารถช่วยเหลือได้ อย่าตกเป็นทาสของความโลภ ความโลภเป็นความอยากที่มีโทษนำไปสู่การทุจริต ผิดศีลธรรมทุกรูปแบบ ดังเรื่องราวที่จะเล่าสู่กันฟังเป็นอุทาหรณ์เตือนใจดังนี้ เรื่องที่หนึ่ง คนเราทุกคนเมื่อทำงานมีเงินก็ต้องการสร้างฐานะ มีหลักฐานมั่นคงโดยเฉพาะเรื่องที่อยู่อาศัย เป็นที่คุ้มแดดคุ้มฝน ร้อนหนาว อยู่อย่างปลอดภัย คนเรากว่าจะรวบรวมเงินสักก้อนหนึ่งเพื่อซื้อบ้านสักหนึ่งหลัง บางครั้งในชีวิตทั้งชีวิต อาจสามารถซื้อได้หลัง ได้แค่หนึ่งหลังเท่านั้นก็แสนยากลำบาก บางคนอาจไม่มีโอกาสจนวันตายก็ไม่สามารถซื้อบ้านได้เลยแม้แต่หลังเดียว อีกทั้งบ้านยังเป็นเสมือนร่มโพล่มไทรให้ลูกหลานได้พึ่งพิงยามทุกข์ยาก การที่คนเรามีบ้านอยู่อาศัยของตน ไม่ต้องไปอาศัยใครอยู่ทำให้อึดอัดลำบากใจ ไม่มีอิสระเหมือนกับการที่เราอยู่บ้านของเราเอง เหมือนดังสองสาวพี่น้อง พี่สาวแต่งงานกับข้าราชการ และขายอาหารตามสั่ง ช่วยในการหารายได้ให้เสริมกับครอบครัว เรียกว่าพี่สาวมีเครดิตชื่อเสียง เพราะมีสามีเป็นข้าราชการ แต่น้องสาวแต่งงานกับชาวต่างชาติ เธอไปอยู่ต่างประเทศได้10 กว่าปี เก็บเงินได้พอประมาณ ต้องการซื้อบ้านที่เมืองไทย ไว้เป็นที่อยู่อาศัยบั้นปลายชีวิตตอนแก่ และสามีของเธอก็เห็นดีด้วย จึงรวบรวมเงินก้อนหนึ่งพอที่จะวางเงินดาวน์บ้านได้ แต่ยังไม่พอที่จะซื้อเงินสดก้อนใหญ่เลย อีกทั้งเธอเป็นบุคคลทั่วไป จึงบอกให้พี่สาว ช่วยซื้อบ้านให้หนึ่งหลัง โดยใช้เครดิตของพี่เขยซื้อบ้าน แต่ใส่ชื่อเป็นของพี่สาวเป็นคนซื้อ แต่เงินในการผ่อนชำระบ้านเป็นของเธอ เธอพยายามผ่อน ให้มากที่สุดเพื่อที่ต้องการให้หมดหนี้เร็วๆจะได้โอนมาเป็นของเธอ บ้านราคา 800,000 ในสมัย 30 กว่าปีก่อนนั้น เธอส่งเงินมาผ่อนได้ 4 ปีครบก่อนกำหนด จึงบอกพี่สาวว่า จะมาโอนบ้านเป็นชื่อของเธอแล้ว น้องสาวออกค่าใช้จ่ายเองหมดทุกอย่าง เมื่อเธอเหมือนถูกฟ้าผ่าตอนกลางวัน จากคำตอบของพี่สาวว่า ฉันได้ขายบ้านของเธอไปเรียบร้อยแล้ว ดาวบ้านเพื่อเอาเงินไปดาวบ้านของฉันเอง และใช้หนี้ต่างๆ คงเหลือแค่เงิน 200,000 บาท เดี๋ยวจะเอาไปให้ที่ต่างประเทศ พี่สาวเธอไปกับสามีและลูกชายลูกสาวของเธอ ใช้เงินซื้อตั๋วไปกลับ 90,000 กว่าบาท คงเหลือเงินสดให้น้องสาว 100,000 บาท น้องสาวและน้องเขยไม่พูดอะไรแม้แต่คำเดียวเสียใจมาก คิดไม่ถึงเลยว่าคนที่เป็นพี่น้องกันแท้ๆ สายเลือดเดียวกัน จะกล้าทำกับน้องสาวแท้ๆของตัวเองได้ถึงเพียงนี้ อุตส่าห์ทำงานเก็บเงินผ่อนบ้าน 800,000 พี่สาวดันเอาบ้านของน้องไปขายโดยไม่บอกสักคำหนึ่ง เหลือเงินมาให้เจ้าของเพียงแค่ 100,000 บาท เท่านั้นลองคิดดูสิว่าความเห็นแก่ตัวและไร้คุณธรรมแค่ไหน ต่อมาไม่นาน น้องสาวและสามีต่างชาติ เก็บเงินครั้งนี้เธอรอให้ครบ ให้เงินสดแบบครบตามจำนวนที่จะสามารถซื้อบ้านเงินสดได้ เธอซื้อบ้านชั้นเดียว 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ที่จอดรถอยู่ที่ต่างจังหวัด ครั้งนี้เธอแอบมากับสามีต่างชาติเงียบๆ ไม่บอกให้พี่สาวรู้เลย และเธอก็ย้ายเข้ามาอยู่ในเมืองไทยได้ 14 ปีแล้ว โดยที่พี่สาวไม่รู้เรื่องเลยว่าน้องได้ย้ายมาอยู่ที่ประเทศไทยแล้ว เธอบล็อกทุกหนทาง ทางโซเชียลมีเดีย ไม่ยอมติดต่อพี่สาวอีกเลย ไม่รับโทรศัพท์ เธอเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ใหม่เลย ตัดขาดการติดต่อกับพี่สาว เรียกว่าตัดญาติขาดมิตร ตายไม่ต้องเผาผีกัน ต่อมาตัวพี่สาวเองได้เลิกกับสามีข้าราชการได้10 กว่าปี อยู่กันคนละบ้าน คนละซอย ทำลายบ้านคนอื่นเขา ครอบครัวตัวเองแตกแยก ตัวพี่สาวเองเป็นมะเร็งลำไส้ผ่าตัด 20 กว่าครั้ง เจ็บปวดแสนทรมาน ตายก็ไม่ตาย ทรมานกับการรักษาโรคมะเร็ง แถมความดันเบาหวาน หลอดเลือดหัวใจตีบ เธอต้องถ่ายทางหน้าท้อง เอาไส้กลับเข้าไปข้างในไม่ได้ รักษาโรคมะเร็งสงบได้10 กว่าปี ตอนนี้เริ่มกลับมาเป็นใหม่อีก กำลังอยู่ระหว่างการรักษา ในขณะที่น้องสาวเธอแข็งแรงดี ไม่มีโรคอะไรเลย เรื่องที่สอง ต่างจากเรื่องแรก ที่เป็นพี่ชายคนโตรับราชการ อาชีพ เสริมคือบรรยายเรื่องกฎหมายในมหาวิทยาลัย เขียนหนังสือกฎหมายขาย มีชื่อเสียงโด่งดังมาก เพราะในสมัยนั้นได้ค่าลิขสิทธิ์ในการแต่งหนังสือกฎหมาย มาเป็นเงินจำนวน100 กว่าล้าน อยู่บ้านราคาหลายสิบล้าน พี่สาวคนกลางเป็นม่ายอยู่กับลูกสาวลูกเขย หลานสาวหลานชาย ส่วนน้องสาวคนเล็กทำงานบริษัทต่างชาติกำลังเจริญรุ่งเรือง แต่แม่เกิดมาป่วยติดเตียงไม่มีใครดูแล เธอเลยต้องเสียสละตัวเองมาดูแลแม่ มิเช่นนั้นพี่ชายจะเอาแม่ไปอยู่บ้านพักคนชรา เขาพูดขู่อยู่ประจำว่า ถ้าแม่ป่วย ฉันก็จะเอาแม่ไปอยู่บ้านพักคนชรา แม่บอกว่าฉันมีบ้านของฉันอยู่ดีๆ ไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้ใคร บ้านและที่ดินที่ฉันอยู่ก็เป็นทรัพย์สินที่ฉันหามาเอง เป็นที่ของหลวงซื้อขายกันก็ไม่ได้ แม่ทำมาด้วยมือของแม่เอง อยู่ในแหล่งชุมชน เรียกว่าสลัม ดีกว่าสลัมนิดหนึ่ง แต่ เป็นความภาคภูมิใจของแม่มาก ที่สามารถหาเงินมาเช่าที่ทรัพย์สินและปลูกบ้านเป็นของตัวเองอยู่อย่างสบายใจ เนื่องจากเราเป็นคนจน อยู่ในแหล่งชุมชน พี่ชายที่รวยแล้วรังเกียจแม่ของตนเอง จะมาเยี่ยมแม่แต่ละครั้งไม่เกิน5 นาที แค่ส่งเงินเดือนให้ มีพอกินพอใช้ ไม่ให้อดตาย นอกนั้นไม่เคยใส่ใจว่าแม่จะกินอยู่อย่างไร จะเจ็บไข้ได้ป่วยหรือไม่ ไม่เคยถามไถ่ความเป็นอยู่เลย น้องสาวสละตัวเองดูแลแม่ 20 กว่าปี พอแม่ใกล้ตาย พี่ชายพูดกับพี่สาวคนกลางว่า จะหาคนมาเซ้งที่ทรัพย์สิน ได้เงินล้านกว่าบาท จะแบ่งให้พี่สาวคนกลาง120,000และน้องคนเล็ก 120,000ให้เป็นทุนไปค้าขาย ให้ออกไปจากบ้านหลังนี้ ถามสักคำหนึ่งไหมว่า ตัวเองเป็นนักกฎหมายแท้ๆ แต่ไม่มีความยุติธรรมอยู่ในใจเลยแม้แต่นิดเดียว ที่เพียงกระพีกเดียว ยังไม่คิดว่าจะให้น้องไว้เป็นที่ซุกหัวนอน ทั้งๆที่ตัวเองไม่มีส่วนร่วมเลย และก็ไม่ได้อยู่ดูแลแม่ด้วย เงินแค่1 ล้าน นอกจากไม่คิดถึงว่าจะให้น้องมีที่อยู่อาศัย ยัง โกงเงินอีกว่าเงิน1 ล้านบาทตัวเอง ให้น้องคนละ120,000และที่เหลือตัวเองยังจะฮุบเงินอีก ทั้งๆที่ตัวเองมีเงินรวยตั้ง100 กว่าล้าน มามองอะไรกับเงินแค่นี้ เป็นนักกฎหมายสเปล่า แต่ไร้ซึ่งคุณธรรมไม่มีความยุติธรรมอยู่ในใจเลย ดีที่พี่สาวเผลอปากบอกมาด้วยความโลภที่ไม่รู้จักพอ พี่สาวมากระซิบบอกให้น้องคนเล็กรีบไปเปลี่ยนชื่อซะ น้องสาวเลยพาแม่ไปเปลี่ยนชื่อเป็นกรรมสิทธิ์ ก่อนที่แม่จะตายได้แค่3 เดือน หลังจากแม่ตายได้2 เดือน พี่ชายบอกพี่สาวว่าให้น้องคนเล็กเตรียมเอกสาร เขาเอาใบมรณะจะมาทำหาคนมาเซ้งที่ดิน พี่สาวบอกไม่ต้องแล้ว เพราะว่าได้เปลี่ยนชื่อเป็นของน้องสาวคนเล็กเรียบร้อยแล้ว เพราะโดยปกติพี่ชายเป็นคน ที่ขี้ขลาดไม่กล้าเผชิญหน้ากับน้องสาวคนเล็ก ตรงๆ เพราะน้องสาวเป็นคนที่พูดจาตรงมาก และไม่ไว้หน้าใครทั้งนั้น ไม่เคยกลัวอะไรด้วย เพราะเธอเป็นคนตรงและมีใจที่เที่ยงธรรมยุติธรรม คนบางคน แม้กรรมจะตอบสนองตอนที่มีชีวิตอยู่ ก็ยังไม่รู้สึกตัวอีก โดยที่พี่ชายรักลูกชายหลานชายและลูกสาวมาก เลี้ยงลูกด้วยเงินแต่ไม่สอนคุณธรรม ผลก็ตอบสนองโดยตัวพี่ชายเองในฐานะพ่อและปู่ จะไปเยี่ยมลูกหลานแต่ละทีต้องโทรศัพท์ไปขออนุญาตก่อนว่าลูกยินดีที่จะให้ไปเยี่ยมหรือเปล่า ทุกครั้งลูกชายก็จะตอบมาว่า ไม่สะดวกที่จะให้มา พ่อมีบ้านของพ่อ พ่อก็อยู่บ้านของพ่อไปเสร็จ ไม่ต้องมายุ่งกับบ้านของเขา นี่คือคำตอบ การตอบสนองที่ตัวเขาทำกับแม่ ที่ไม่มีเวลาที่จะมาเยี่ยมแม่เลย มาแต่ละครั้งไม่เกิน5 นาที ตัวพี่ชายเองอยู่บ้านของตนเองกับลูกสาว แต่โอนชื่อเป็นของกรรมสิทธิ์ของลูกสาวเรียบร้อยแล้ว และพ่อต้องเป็นทาสรับใช้ลูกสาว โดยทำความสะอาดบ้าน ทำอาหาร เทียบสำรับ วางไว้หน้าห้องลูกสาว3 มื้อ กินเสร็จ ก็เอามาวางไว้หน้าห้อง ทั้งๆที่พ่ออายุ 80 กว่าแล้ว ลูกสาวก็อายุ 50 กว่าปีแล้ว คิดดูว่าเวรกรรมอะไรก็ไม่รู้ ที่จะต้องแถมยังถูกลูกสาวด่าหยาบๆคายๆ สารพัดสัตว์เดรัจฉาน ทั้งหมดตัวเองยังไม่รู้สึกตัวอีก ว่าทำกรรมอะไรไว้บ้าง สวัสดีค่ะ